สวัสดีครับพี่ๆแหม เรามาดูแผนงานเรากันนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ตัวสภาพตลาดเองนะครับ มันก็แนวโน้มนะครับ แนวโน้มมันยังเป็นขาลงนะครับในตาม indicator นะครับนะฮะขาลงตาม indicator นะครับ เพราะว่าผมมองว่า RSI กับ MACD มันน่าจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ ว่าตลาดมันควรจะไปทางไหนนะครับ เมื่อมันดึงมาแบบนี้นะครับเราก็มองนะครับ เราก็อดมองตามโมเมนตัมไม่ได้นะครับนะผมชอบตัวนี้มากนะเพราะว่าผมว่าโมเมนตัมมันโอเคนะครับ เมื่อ ต่ำกว่า 75 นะครับ เราก็ใช้เหมือนค่าพวก RSI หรือ MACD ธรรมดานะครับ ถ้ามาต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่านี้ผมก็มองไม่ดีก่อนนะครับนะฮะแต่ 3 วันนี้นะครับ 3 วันนี้ราคาดันขึ้นนะครับอดไม่ได้นะครับ ทั้ง RSI และ MACD มันก็เพเยอขึ้นเหมือนกันนะครับ เราก็ดูว่าสถานการณ์ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันเด้งนะครับ ถ้ามันมีเหตุจะเด้งนะครับ เด้งก็เด้งนะครับแต่บอทตอนนี้เลสยัง short อยู่นะครับ และราคาก็ ใกล้กับราคาเปิดด้วยนะครับ ราคาเปิดมันจำไม่แม่นได้ก่อนนะ 814.8 หรือ 4 ผมจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ diff กันอยู่แค่ 1 จุด นะครับ diff กันอยู่แค่ 1 จุดนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ เราจะเห็น VWAP นะครับ VWAP week นะครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ กับ volume max นะครับ มันอยู่แนวระนาบเดียวกันเลย แทบจะแบบเอา 808 เนี่ย เป็นแนวรับและแนวต้านได้เลยนะครับ แต่วันนี้ราคามันปิดนะครับ มันปิดเหนือ volume max นะครับ มันน่าสนใจนะครับ มันน่าสนใจนะครับ ใครมาไล่ซื้อไม่รู้ นะครับ มันน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นแท่ง ที่จะต้องยืนนะครับ เหนือ 815 ได้แล้วนะครับ ต้องยืนเหนือโซนนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เบรก 823 ให้ได้นะครับผมเชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับ ระบบ ถ้ายังขึ้นอยู่เลสอาจจะกลับหน้า long นะครับแล้วก็เจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมา test 75 นะครับ ถ้าลอยนะครับ ถ้าลอยขึ้นมานะครับ มันก็มีโอกาสแบบเนี้ย ปื๊บสูงขึ้นไปอีกนะครับ TFEX ก็มีโอกาส test 900 ไปเลยนะครับ มองไปแบบนั้นเลยนะครับ แต่นี้ทั้งนั้นนะครับ จุดที่น่าสนใจคือตรง 808 ครับ Volume Max กับ VWAP Week นะครับ เริ่มจะเนี่ย 3 เส้น 4 เส้นเนี่ย บีบเข้าหากันมากเลย นะครับ มาเลยทำให้ตรงเนี้ยผมมองเป็น แนวรับแนวต้านชั้นดี นะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ ไม่ตกกว่า 808 นะครับ ลองได้เปรียบแล้วนะครับ แต่ถ้ายังลงมาเล่นต่ำกว่า 808 นะครับ อันนี้ก็เอาเรื่องเลยนะครับ เราอยู่ตรงนี้มากี่วันแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า 20 21 22 23 24 25 วัน โอ้จะครบ30 วันแล้วนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้25 วันแล้วเหรอเนี่ยนะครับโซนเนี้ยนะครับไม่ใช่เลย นะครับ จะเห็นว่า VWAP week แทบจะตรงกันแล้วเนี่ยนะครับมันผ่านมากี่ week แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับมันจะ30 วันแล้วนะครับ มันก็แบบเอาเรื่องเลยนะ ดังนั้น เราเลยต้องใช้นะครับ808นะครับ เป็นทั้งแนวรับและแนวต้าน โอเคนะครับ ถ้าหล่นนะครับหล่นลงมาแนวรับตรงนี้เลย นะครับนี่อยากให้ถึงจริงเลยนะครับ786นะครับแนวรับนี้นะครับหลุดมาอีกแนวรับนี้ครับนะฮะ755นะครับ เพราะนั้นพรุ่งนี้ลุ้นนะครับลุ้นแล้วนะฮะการที่ไม่มี high สูงกว่า high เดิมนะครับ แต่เริ่มมี test low นะครับ แต่ low มันก็ไม่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย2 วันที่เหลือก่อนจะปิด week นะครับ มันน่าจะได้ทิศทางนะครับ ถ้าจะขึ้นขึ้นได้เลยนะครับ แล้วถ้าจะลงนะครับ ผมคิดว่า มันต้องแรงมากนะครับมันต้องแรงมากๆแท่งเดียวจะต้องหลุดนี่เลยครับ796มองงั้นเลยนะ ไม่งั้นมันโดนแรงซื้อดันกลับขึ้นมาอีก นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับ808เป็นแกนเป็นเกณฑ์นะครับ เอาเป็นเกณฑ์นะครับว่าทั้งแนวรับแล้วก็ ตกลงมาดันขึ้นไปก็มองเป็นแนวต้านนะครับ เพราะนั้นก็ดูเนี่ย เป็นส่วนที่จะ long หรือ short ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ808โอเคนะครับ มาดู intraday นะครับ intraday ของระบบเรา นะครับชึบ long <laughs> เปิด long อยู่นะครับ เปิด long อยู่นะครับ ก็โอเคเอา long ก็ long นะครับ long ก็ long นะตัว day trade มันก็อย่างเงี้ยครับ เล่นในวันนะฮะเล่นในวันมันก็อย่างเงี้ยนะครับ มอง long ก็ long นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็ถ้าจะขึ้นต่อก็ไปต่อเลย หรือถ้าจะ short ก็จะเปลี่ยนหน้าไปอีกหน้าหนึ่งตอนนี้ robot ทำเสร็จแล้วนะครับ หน้านี้นะ หน้า intraday ผมเด็กตัวอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย รอรอรอเดี๋ยวมันใช้ได้เลย มันใช้แล้วมัน test แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็รอนะครับ ชาวแก๊ง นะครับชาวแก๊งเลยก็จะได้ใช้นะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับก็ยัง นะต้องลุ้นนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกหนึ่งวัน นะครับเราลุ้นอีกหนึ่งวัน ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะครับ มาดูแผน Trading View บ้างดีกว่า เราไม่ได้ดู Trading View กันพักนึงแล้ว นะครับTrading View ทองคำโอ้โหนะครับ ยาวเลยนะครับแรงแนวต้าน อีก30จุดจะ3,600แล้วเนี่ย XAU นะครับ30จุดเองนะครับ มัน เขียวมา7วันรวดนะครับ <laughs> ใช่ป่าวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวันรวดแล้วนะครับเขียวมา7วันรวดนะครับก็โอเคนะครับเบรกนี้สาแก่ใจยิ่งนักนะครับ นะครับเบรก สอง นะครับมาสามโอ้นะครับสาแก่ใจยิ่งนักนะครับไปเลยยาวๆนะครับเพราะเรามีลองมาอยู่นะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวเซ็ตกันบ้างดีกว่ามาดูปูนะครับ ไม่ได้ดูปูนานละ เชิญ นะครับ แนวต้านนะครับ 1,300กับ 1,285นะครับบริเวณนี้ครับเส้นนี้เลย นะครับ ถ้าเล่นแบบนี้มันก็ควร จะเด้งขึ้นไป นะครับนะฮะมาแบบนี้นะครับควรที่จะมา test แนว test ในจุด high เก่า นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็มองผมมองภาพนี้ นะครับมองภาพนี้ถ้าอันนี้รับได้ก็ลุ้นกันต่อไป นะครับ เสร็จนะ เพราะนั้นมาดู TFEX ในแบบของตัวนี้บ้างนะครับมาดูว่ามันเกิดอะไรใน volume profile น่าสนใจ นะครับน่าสนใจหมดเลย short มันหายไปแล้วเว้ย ไอ้ short มันหายแล้วมันหนีแล้วไอ้ short มันหนีแล้วนะครับ short หนีแล้วนะครับ806เลยปกติเดียวเองนะครับนะแล้วก็818.6เขาเรียกอะไรอ่ะมันยุบลงมากว่าครึ่งนะครับโซนนี้นะครับ liquidity zone ก็คือไอ้เส้นเหลืองๆเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยืนขึ้นได้นะครับ สิ่งที่ควรจะทำนะครับต้อง break high เดิมให้ได้เลย นะครับหรือไม่ไป test 830นะครับควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่รู้ด้วยว่านะครับจะส่งมาด้วยข่าวอะไรนะครับจะเลือกตั้งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าโซนนี้มันเล่นมานานมากแล้ว นะครับมันควรที่จะ หลุดออกไปได้แล้วนะครับดังนั้นผมก็มองว่าอ่ะถ้าจะดีดก็น่าจะดีดได้แล้วนะ <laughs> ถอยหลังกลับมานี่แบบโอ้ ถอนหายใจเลยเฮือกเลยนะครับวันนั้นลุ้นมากๆนะครับพี่ๆลุ้นให้มันผ่านโซนนี้ไปสักทีนะครับไม่งั้นเล่นยากนะครับ โดนเตะอยู่ในโซนนี้ นะครับ มาดูเดลต้ากันบ้างดีกว่า ชึบ นะครับเดลต้านะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ151นะครับเนี่ยโซนนี้เลยต้องผ่านให้ได้นะครับอันนี้ดีใจนะขึ้นไปได้แล้วโอ้โหโดนทุบปิดมาแบบนี้อีกนะครับแต่ก็ไม่หลุดไง มันก็ไม่หลุดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นอยู่นะครับลุ้นอยู่น่าจะพรุ่งนี้น่าจะค่อนข้างมีโอกาส นะครับป่าเดล นะครับป่าเดลน่าจะดันนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับพรุ่งนี้ลุ้น ลุ้นทุกหน้าเลยนะครับ <laughs> ลุ้นทุกหน้า นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไป เพราะตอนนี้volume มันหายไปเลยนะครับมันเหลือน้อยไปแล้วตัวนี้หนีไปแล้วนะครับข้างบนก็หนีละนะครับ แต่ยังไม่หมดนะ 818.6 พรุ่งนี้ลุ้นเลยนะครับ ราคาเนี้ย ให้มันหายนะครับ แต่ถ้ามันเปิดโดดพรึดขึ้นมานะโอ้โห กรี๊ดนะครับกรี๊ดเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆนะครับเพราะนั้นประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับดู SL กันให้ดีนะครับคุม SL กันให้ดี โอเคครับ สวัสดีครับ